สวัสดีครับมื้อนี้วิถีพงทอนครับพามาเบิง พันธุ์หนูครับ พ่อพันธุ์หนูครับที่ เก็บไว้ครับไว้จะเฮ็ดขยาย พ่อพันธุ์ครับเป็น สายพัฒนาครับที่ ให้มันใหญ่ครับ ให้มันใหญ่ไปหลายกว่านี้ครับเรา คัดสรรแต่แบบ หนูที่โครงสร้างใหญ่ครับเพื่อที่ให้ลูกออกมา ตัวใหญ่ครับเดี๋ยวเป็นจั่งใดเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นี่แหละครับ หนู ตัวผู้ครับมีอยู่3ตัวครับอันนี้มีแต่ ตัวผู้ทั้ง3ตัวเลยครับเพราะว่า อันนี้เขาแยกไว้ รอ ตัวเมียครับ รอตัวเมียมา ผสมพันธุ์ครับตัวนี้คือเขาคัดไว้มีแต่ ตัวที่แบบว่าโครงสร้างมันใหญ่ครับ นี่ครับ หนู อันนี้คือบ่ได้ เฮาบ่ได้บำรุงให้มันหลายนะครับเพราะว่า ถ้ามัน ใหญ่หลายมันอ้วนหลายแล้วมันสิเป็นหมันครับมันสิ ไอ้นี่บ่ได้ มันสิให้ลูกบ่ได้ถ้ามันเป็นหมันครับ นี่ก็ผมก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆครับ อันนี้หนูตัวนี้อยู่ประมาณอายุประมาณ 6-7 เดือนได้แล้วครับ รอ ตัวเมียครับเพราะว่า หนูผมต้อง ให้ตัวผู้ครับมันใหญ่กว่าตัวเมียครับมันยังสิคุมได้ ถ้า ตัวผู้เฮามันตัวน้อยกว่าตัวเมียหรือ ซ้ำอายุซ้ำกันนั่นนี่ครับมันสิคุมตัวเมียยากครับ ผมก็เลย ต้องเก็บตัวผู้ไว้ครับ นี่นะครับ มีอยู่3ตัว เราสิพาไปเบิ่ง พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของหนูกลุ่มนี้ครับ ว่าเขา เป็นยังไง เราเปิดกันเลย นี่ครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของหนูบ่นั่นครับ โอ้ ออกลูกแล้วตอนนี้ นี่ครับ อันนี้ก็ออกได้ประมาณ 4-5 มื้อแล้วครับนี่เพิ่งกำลังโตกำลังเท่าเลย รอบนี้ได้4แต้มครับได้4ตัวครับหนูรอบนี้ มันอายุมันโดนแล้วครับ นี่ ถ้าสิให้ดีนะครับ บ่ควรที่สิเอาหนูสายพันธุ์เดียวกันมาผสมพันธุ์กันครับ คือบ่ควรที่สิเอาลูกพ่อแม่เดียวกันมาผสมพันธุ์กันครับ เดี๋ยวเวลาผสมพันธุ์ออกมานะครับ เลือดมันสิขีดนะครับ เขาเอิ้นเลือดมันขีดนะครับ มันสิเฮ็ดให้หนูเฮาอะ มันบ่สมบูรณ์แหน่ มันสิตัวน้อยแหน่แบบนี้นะครับ หรือแบบบ่แข็งแรงจั่งซี้นะ เพราะว่ามันเป็นแบบพ่อแม่เดียวกัน เป็นสายพันธุ์เดียวกันครับ ถ้าจะให้ดีก็คือเฮาต้องผ่าสายพันธุ์ครับ ซึ่งอยู่ฟาร์มผมตอนนี้มีอยู่สองสายพันธุ์ครับ ก็เลยเอาเลือด เอาหนูครับ มาคะกันได้ แต่ก็สิมี ต่อไปก็สิมีโครงการอยู่ครับ เพราะว่าจักหน่อยมันก็สิตันแล้ว สายพันธุ์ไขว้คอกนั่นไขว้คอกนี่ ไขว้ไปจนผมสิหลงแล้วครับ ก็สิได้ไปหาสายพันธุ์มาใส่ใหม่ ผู้ใดมีสายพันธุ์ดีๆ แนะนำก็แนะนำเข้ามาได้เลยครับ หรือผู้ใดต้องการสิแลกเปลี่ยนสายพันธุ์ก็ติดต่อมาได้ครับ คอมเมนต์มาได้ ผมก็ยินดีที่สิแลกเปลี่ยนคือกันครับ เพราะว่าอนาคตทางหน้าเราก็ต้องพัฒนาสายหนูเฮาให้มันตัวใหญ่ครับ ให้มันดี ตัวใหญ่แล้วก็ต้องแข็งแรงนำครับ พวกเนื้อพวกนี้ก็ต้องดีนำ นี่นะครับ ครับผมก็เป็นจั่งใดครับ หนูเนื้อครับ หนู อันนี้คือพ่อพันธุ์ครับ ที่ฟาร์มผมได้ทำการคัดแยกไว้เพื่อพัฒนาต่อไปครับ จั่งใดก็ผู้ใดสนใจหรืออยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เด้อครับ หรือผู้ใดมีคำแนะนำดีๆ ผมก็พร้อมที่สิเอาไปเฮ็ดนำครับ เพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่คือกัน ได้มาเผยแพร่ครับ บางคนก็อาจสิรู้ก็อาจสิมาแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ผมนำด้วยครับ สวัสดีครับ